เฮามีที่ แต่เฮาใช้ระบบโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์มันอาจสิปั่นบ่ได้สูง เฮาก็ใช้ระบบ มันก็คือกันล่ะ โซลาร์เซลล์ ระบบน้ำวน
น้ำเงี้ยวครับ
ให้น้ำผ่าน
น้ำเงี้ยวครับ
เปิดน้ำมันสิผ่านไปเนี่ย เปิดน้ำผ่าน
คอกละท่อ
โอ้ นี่คือระบบน้ำ
คอกละท่อ
มันจะได้อากาศพร้อม
อากาศ เติมอากาศให้น้ำ
ท่อม่วงที่มันเป็นฮูที่ขายเลยบ่ เฮาเจาะเอานี่
เจาะอันนั้นนะ
ที่
เจาะแล้วก็เอา
เจาะเอา
โอ้
เจาะเอาบ่ยาก อันนี้ผมใช้ของเก่า ว่าแต่ก่อนปลูกผัก
โอ้
ปลูกผัก
ระบบน้ำวน
ปลูกอะไรเนี่ย พวกหมากนาว
เปิดอาทิตย์ละเที่ยบ่ครับ
โอ้ย เปิดทุกมื้อ ผมเปิด
โอ้ เปิดทุกวัน
นี่ล่ะ ยามผมเปิด
เปิดตัวมันครับผม
เขาเป็นหยังว่าที่ผมล้างบ่ ยามผมอยู่นี่ ว่านผมล้างบ่
ให้อากาศมันวนเวียน
ก็เติมน้ำเข้าไปนี่ ผมเอานี่ลง สิเอาไข่มาลงอนุบาล
อันสายนี่ได้บ่เนี่ย
สายนี่บ่แพงดอก
อ่ะ มันมีอยู่ใน เคยเห็นมันมีเป็นสิ่งที่เราเห็นบ่
อันเขาซื้อไป
เขาเจาะแล้วเสียบใส่
เสียบเจาะบ่อึด สายนี่ทางน้ำยังมีอยู่บ่นี่ สายนี่บ่มีก็อยู่พุ่นน่ะ
ลาซาด้า ลาซาด้า
เอาของนี้จะสายบักกันโตมา สายไฟมี
มันใหญ่หมู่นั่นน่ะ หมู่นั้นมันท่อหนา มันคนละท่อเด้นี่
มันคนละท่อ
อ่ะ หมู่นั้นมันหนาโพดนี่
ยังค่อยหาเบิ่ง
บ่แม่นท่อผู้ปลูกบักแตงนะ หมู่นั้นเขาถิ่มเลยเด้ หมู่สายน้อย
ๆ เติมน้ำ มันก็น้ำมันไหลสะอาดมันก็ดี นี่ตัวควบคุมนี่ ต้องมีวาล์วตัวนี้นำ ถ้าเปิดค่อยเปิดแฮงก็อยู่กับเฮาตัวนี้
แต่ละบ่อนน่ะ เฮาต้องใช้วาล์วแล้ว
วาล์วอาศัยควบคุมไว้ อยากแฮงก็ค่อย บางอันเฮาบ่เปิด เฮาก็ปิดไว้ ถ้าบ่ได้มันหลายแล้ว เฮาก็ปิดไว้ เติมน้ำ มันก็ไหลลงนี่แล้วน้ำ ไหลลงที่สาผมนี่แหละ
คนอันนั้นเลี้ยงปลาเลยครับ
ผมว่าเติมน้ำสำหรับบ่อบำบัดน้ำเสียผมซื้อเนี่ย ผมว่าน้ำเสียจากบ้านลงอยู่
ไปเบิ่งพุ่น เลี้ยงปลาพุ่น
เลี้ยงปลา
ปลาก็มีอีก <laughs> ตกปลากิน
ไอ้เชื่อดิ ที่ต้องมันลงไปทางเส้น มันก็ไข่มันลงนี่
หมู่มันหลุดรอดไปบ่ครับ
โอ้ มันไข่น้อยลงนี่เต็มเลย มันน้อยนี่อยู่นี่
มันก็เกิดอยู่หั่นอีก
เต็มนี่ มันนี่มันก็บ่ขึ้นมา
ญาติคนเห็น
มันก็ไหลลงนี่เลย นี่น้ำท่อของลุงนี่ มันไข่น้อย ไข่ยังไหลลงนี่ ผมก็รับเก็บน้ำ อันนี้ผมสิเอาท่อมาลง ผมสิต่อไปนี่สิออกมาเป็นเขาเฮ็ดนั่นแล้ว สิมาล้าง